เบื่อความวุ่นวายที่เป็นไปตามอำนาจของกิเลส ประเดี๋ยวจะต้องพูด ประเดี๋ยวจะต้องหัวเราะ ประเดี๋ยวจะต้อง กระทำออกไปโลดเล่น โลดแล่นอยู่บนเวทีเหมือนอย่างใครๆเขาทำกัน ใจก็ไม่ได้อยากทำ แต่มันจะต้องทำ เพราะเหตุมันอยู่ในวงการสมาคม หรืออยู่ในวงการสังคมที่มีการประพฤติปฏิบัติชีวิตดำเนินชีวิตอยู่อย่างนี้ ก็จะต้องเป็นไปตามเขา ไม่อยาก แต่ก็ไปทั้งๆที่ไม่อยาก ทำทั้งๆที่ไม่อยาก พอต้องทำหนักๆเข้า ก็จะค่อยๆเกิดความมองเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ผลักดันให้กระทำไป ก็จะค่อยๆเห็นชัดในอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทานดังที่กล่าวแล้ว ที่มันผลักดัน ถ้าหากว่าจิตใจสามารถอยู่เหนือกิเลสตัณหาอุปาทานนี้ได้ เท่านั้นเอง ก็จะไม่ต้องไปวุ่นวายสับสน หรือว่าระหกระเหิน เหมือนอย่างที่เป็นไป เมื่อมองดูมากเข้ามากเข้า ก็จะค่อยๆเห็นความเป็นมายาของสิ่งที่เกี่ยวข้อง ว่าเสียงหัวเราะก็หาใช่สิ่งจริงไม่ เสียงแสดงความยินดีก็หาใช่สิ่งจริงไม่ มันมีแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับดับไป แล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่อย่างนี้ ไม่เห็นมีอะไรอย่างอื่น แปลกใหม่ไม่อีกเลย ในวันหนึ่งวันหนึ่งที่ทำอยู่ หัวเราะบ้าง ร้องไห้บ้าง โกรธบ้าง รักบ้าง เกลียดบ้าง ชอบใจบ้าง ไม่ชอบใจบ้าง บางทีก็หลงวนเวียนอยู่ในอย่างใดอย่างหนึ่งโดยตลอด ไม่มีอะไรเลย ที่มันแปลกใหม่ไปจากนี้ พอถึงตอนเย็นเหนื่อยอ่อนเต็มทีนอน หลับบ้าง ไม่หลับบ้าง หลับแล้วฝันร้ายบ้าง ฝันดีบ้าง ลืมตาตื่นขึ้นมาใหม่ ก็อีกอย่างนั้นอีกเหมือนกัน ไม่เห็นมีอะไรที่มันแปลก มันใหม่ ที่มันจะเป็นความใหม่ของชีวิต แล้วก็เป็นความใหม่ที่จะนำความรื่นรมมาสู่ ไม่มีเลย ไม่มีเลยสักอย่างเดียว จะค่อยๆเห็นความเป็นมายาของสิ่งที่เกี่ยวข้อง ชัดขึ้น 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 และวันหนึ่ง ก็จะเกิดคำถามตัวเองขึ้นมาว่า เอ๊ะ ตัวเรานี่คือใคร เคยถามบ้างไหมคะ ว่าตัวเรานี่คือใคร เป็นใครมาจากไหน ไอ้ชื่อที่มีอยู่ นามสกุลที่มีอยู่ ตำแหน่งที่การงานที่มีอยู่ จริงหรือเปล่า มันเป็นสิ่งจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแต่เพียงสิ่งสมมุติ สมมุติเรียกกันชั่วครั้งชั่วคราว สมมุติว่าให้เป็นไปอย่างนั้น ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วมันก็เปลี่ยนไปอีก ตอนนี้เกิดความสงสัย เคยบ้างไหมคะ สงสัยว่า เอ๊ะ ตัวเรานี่คือใคร เรานี่เป็นใคร เรานี่ที่บอกว่าเป็นตัวฉัน ตัวฉันเนี่ย รู้จักตัวเองจริงๆแล้วหรือยัง ถ้ามาถึงคำถามคำถามนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นคำถามที่ดีมาก เป็นคำถามที่จะสะกิดผู้ถามให้ตื่น ไม่ใช่ตื่นจากนอน แต่ตื่นจากความหลับหรือความหลงที่เคยยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนนั้นเอาจริงเอาจัง จะค่อยชัดขึ้น แล้วก็จะทำการศึกษาล่ะ ตอนนี้จะต้องหาเวลานั่งศึกษาว่า เราคือใคร ตัวของเราเองนี่คือใคร แล้วก็เกิดมาทำไม ชีวิตที่เกิดมานี่เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อกิน เพื่อนอน เพื่อเล่น เพื่อพักผ่อน เพื่อทำงาน ให้ได้ให้มีรายได้ มีอาชีพ เท่านั้นหรือ หรือชีวิตนี้จะมีอะไรที่มากกว่านั้น มีอะไรที่มากกว่านั้น ที่ควรจะเรียนรู้ให้มากกว่านั้น ให้ยิ่งขึ้นไปอีก ตอนนี้ค่ะ จะรู้จักถามตัวเอง จะรู้จักถามตัวเอง แล้วก็จะพยายามศึกษาให้รู้จักตัวเอง โดยไม่ไปยึดเอาว่า หน้าตาที่ส่องในกระจก หรือดูจากรูปถ่าย ชื่อเสียงที่ได้ยิน เขาเรียกมานมนานแล้วนี่คือตัวเรา เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือสิ่งสมมุติที่เกิดขึ้น ทำไมถึงว่าสมมุติ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ มันไม่สามารถจะเป็นอยู่เช่นนั้นได้ตลอดไป โดยเฉพาะเรื่องของร่างกาย รูปร่างสังขารนี้ มันจะเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา มันจะไม่เหมือนเดิมเลย แล้วอะไรล่ะจะเป็นจริง ตอนนี้นะคะ จะค่อยๆแสวงหา แล้วก็พยายามจะขุดคุ้ยลงไปให้ลึกยิ่งขึ้น เพื่อที่ต้องการรู้จักตัวเอง แต่ตราบใดที่ยังปล่อยให้ชีวิตนี้ อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย สับสน เรียกว่าระส่ำระสายนานาประการ ก็จะไม่สามารถรู้จักได้ว่าตัวเองนี่คือใคร แต่อย่างไรก็ตาม ขอได้โปรดรักษาคำถามอันนี้ไว้ อย่าปล่อยให้มันเลื่อนลอยแล้วก็หลุดไปนะคะ ทีนี้เมื่อศึกษาต้องการรู้จักตัวเองมากๆขึ้น ไม่ช้าไม่นานก็จะเกิดความรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องหาหนทางให้พ้นจากความวนเวียนที่มันปราศจากสาระแก่นสาร มันไม่มีสาระแก่นสารที่จะให้ยึดมั่นถือมั่นจริงๆได้เลยสักอย่างเดียว เพราะมันซ้ำซากจำเจวนเวียนอยู่อย่างนั้น ตื่นขึ้นกินอาหารก็กินอย่างนี้ ออกไปพูดเล่นกับเพื่อนฝูงก็พูดอย่างนี้ พูดซ้ำพูดซาก ไม่ได้พูดอะไรเป็นเรื่องใหม่ ทำไมถึงว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ เพราะเรื่องที่พูดนั้นก็วนเวียนอยู่กับเรื่องของความโลภ อยากได้บ้าง ความโกรธ ขัดใจเพราะไม่ได้หรือไม่ถูกใจ ความหลงวนเวียนอยู่กับความไม่แน่นอนเพราะไม่รู้จักว่าอะไรคืออะไร ตัวเรานี้คืออะไร สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้คืออะไรและเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นก็หลงวนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งบางครั้งก็ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ บางครั้งก็ห่อเหี่ยว สลด อึดอัด แน่น บางครั้งก็วนเวียนอยู่ด้วยความลงเลลังเลสงสัย เพราะฉะนั้นความวนเวียนอย่างนี้ที่อยู่ตามอำนาจของกิเลสบ้าง ของตัณหาความอยากที่ไม่รู้จบบ้าง ของความยึดมั่นถือมั่นต่างๆบ้าง วันหนึ่ง เมื่อมีคำถามว่าตัวเราคือใคร แล้วก็อยากจะรู้จักตัวเองให้มากขึ้น ก็เห็นว่าจะอยู่ในความวนเวียนอย่างนี้ไม่ได้ เพราะเมื่อวนเวียนมากๆเข้าไม่มีเวลาจะตั้งหลักเลยใช่ไหมคะมีแต่ถูกผลักให้เซไปเซมา เรียกว่าเซไป หัวซุนไปซ้ายไปขวาไปหมุนตลบไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็เริ่มมีความรู้สึกต้องการแหละ อยากจะออกให้พ้นจากความวนเวียน แล้วก็อยากจะ มีเวลาที่จะใคร่ครวญคิดสักขณะหนึ่งว่า เออในชีวิตที่ควรจะทำสิ่งที่มีคุณค่าต่อตนเองแล้วก็มีคุณค่าต่อผู้อื่นได้อย่างแท้จริงนั้นมีไหม ถ้ามีมันคืออะไร และเราล่ะได้ทำสิ่งนั้นแล้วหรือยัง ทั้งๆที่ ก็จัดว่าเป็นคนดีมีประโยชน์ ช่วยตัวเองได้แล้วก็มีเวลาจะช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกบ้าง หรือบางทีก็ช่วยเหลือผู้อื่นอย่างมากมายจนไม่มีเวลาตั้งตัวเลยก็มี เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะ ก็อาจจะเกิดคำถามอะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าที่แท้จริง ในชีวิตของมนุษย์ สิ่งนั้นคืออะไร และเรานี้ได้ทำแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ทำ เพราะอะไรจึงยังไม่ได้ทำ อะไรเป็นสาเหตุที่มาขัดขวางหรือเป็นอุปสรรค ที่มิได้ทำเช่นนั้น นอกจากนี้เมื่อวนเวียนอยู่กับสิ่งดังกล่าวแล้ว เพราะอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทาน ชีวิตนี้หรือจิตใจภายในนั้นก็ไม่มีความสุขสงบเย็นเลย มันมีความรู้สึก โยนขึ้นโยนลงกระทบกระแทก ซัดซ้ายส่ายขวาไปตลอดเวลา หรือมิฉะนั้นก็ถูกผลักให้หมุนเวียนจนกระทั่งตั้งตัวไม่ได้มีแต่จะหกล้มจนกระทั่งสลบไป เหนื่อย เปลี้ย เพลีย แล้วก็หมดแรง ทั้งๆที่ร่างกายก็ดูแข็งแรง ไม่มีอะไรที่แสดงถึงความโรคภัยไข้เจ็บ แต่ภายในนี่มันเป็นโรค มันเป็นโรคที่ถูกกัดอยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่ถูกกัดนั้นคืออะไร คือสิ่งที่มากัดนั้นคืออะไร ก็คือสิ่งที่คนทั้งหลายสมมติเรียกกันว่าความทุกข์นั่นเอง ความทุกข์ ก็ตามที่ได้ฟังมาแล้วจากเรื่องของอริยสัจสี่ ก็คือลักษณะอาการ ของความไม่ปกติในจิต ถ้าจิตที่ปกติก็จะต้องเป็นจิตที่ราบรื่น เรียบ สงบ มีความเยือกเย็นผ่องใส มีความโปร่งว่างเบาสบาย นั่นคืออาการของจิตที่เรียกว่าปกติ